ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง WX23 Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย อำเภอในจังหวัดอุดรนะครับ ว่าอยู่ทิศไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับ มันเป็นแผนที่คร่าวๆของจังหวัดอุดรนะครับอำเภอ แต่ละอำเภอของอุดรครับ อันนี้ผมจะ อธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ทิศ ที่เราจะ มารู้จักกันเพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ คือจุดศูนย์กลางก็คือเมืองอุดรนะครับ ที่ผมทำในคลิปนี้ นี่ทิศเหนือหรือ North นั่นเอง East หรือทิศตะวันออก South ทิศใต้นะครับ West ทิศตะวันตกนะครับ นี่ทิศ North East นะครับ คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ South East ทิศตะวันออกเฉียงใต้ South West ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ North West ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ผมจะมาอธิบายนะครับว่า อำเภอไหนอยู่ที่ไหนกันบ้าง เนี่ยครับตามรูปเลยครับ ตามแผนที่เลยก็คือ ทิศเหนือเนี่ยจะเป็นอำเภอเพ็ญบางส่วนครับ คือตรงนี้ ที่ติดกับ ทิศเหนือของตัวเมืองจังหวัดอุดรครับ ติดบ้านผือตรงนี้ครับ <coughs> ตำบลอะไรก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ ข้างล่างด้วยนะครับ ก็จะมี ต่อไปก็จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีอำเภอเพ็ญครับ สร้างคอมบ้านดุงทุ่งฝนพิบูลรักษ์ครับ นี่ฮะจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไป ทิศอีสหรือทิศตะวันออกนั่นเอง ก็คือจะมีหนองหานครับ ตรงนี้ เป็นบางส่วนครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมาทิศ นี่คือ South East ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ก็คือจะมีหนองหานบางส่วนครับ ก็คือติดลงมาทางประจักษ์ แล้วก็อำเภอ ไชยวาน กู่แก้วครับ วังสามหมอ ศรีธาตุ กุมภวาปีครับ ต่อไปทิศใต้นะครับ คือหรือทิศเซาท์นั่นเองก็จะมีหนองแสงครับโนนสะอาด ต่อไป ทิศเซาท์เวสทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็คือ จะมีหนองวัวซอครับ ที่ติดกับหนองบัวลำพูนตรงนี้นะครับ ทิศตะวันตกก็คือ จะมีกุดจับครับ ไปต่อกันเลยครับ ทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือหรือ North West นั่นเอง ก็คือจะมีบ้านผือ น้ำโสม นายูงครับ ก็คือคลิปนี้ผมมาอธิบายให้ฟัง เพราะว่า มีถามเข้ามาในกลุ่มครับว่า อำเภอนี้มันอยู่ทิศไหนกันแน่อะไรยังไง ผมก็เลยทำคลิปนี้เพื่อมาตอบคำถาม คนที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจ แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ WX23 Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ ลาไปก่อน บาย